สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดครับ เข้ามาในสวนครับ ก็วันนี้นะครับมาดูน้อยหน่า ที่เราเคยได้แต่งกิ่งไปแล้ว นะครับ น้อยหน่าพอเราแต่งกิ่งนะครับ เขาจะ ติดยอดใหม่นะครับ ออกยอดใหม่แล้วก็ หลังจากมียอดใหม่โผล่ออกมาครับ เขาก็จะออกดอกนะครับ นี่ครับไปดูครับออกดอกแล้วครับ อันนี้ไม่ได้แต่งนะครับ เขาติดลูกออกดอก เองนะครับ อันนี้นะครับ กิ่งนี้ไม่ได้แต่งครับ เป็นลูกที่ ออกดอก แล้วก็ติดลูกตามฤดูกาลนะครับ ซึ่งเขาเพิ่งจะออกดอกแล้วก็ติดผลไป นะครับ นี่ครับ แต่ว่าเราไม่ต้องการให้เขาติดลูกหรอกครับ เพราะว่า ช่วงนี้เดือนสิงหาคม นะครับ เป็นฤดูฝน ถ้าเขาติดลูกขึ้นมาครับ เขาจะเป็น มัมมี่ครับ มัมมี่ก็คือมีลักษณะอาการก็คือ ลูกของเขานะครับ จะมีสีดำ แล้วก็แข็งนะครับ แห้งไปในที่สุดครับ เป็นผลผลิตที่เสียหายนะครับ ถ้าฝนตกชุกๆนะครับ ช่วงฤดูฝนฝนตกชุกนะครับ จะทำให้เป็นมัมมี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างมัมมี่ครับ มีน้อยหน่าต้นนี้ครับที่ติดลูก มาทีหลังครับ แต่ไม่ได้เกิดจากการแต่งกิ่งนะครับ เป็นการติดลูกตามฤดูนะครับ ซึ่งลูกของเขาออกช้า ทีหลัง ลูกอื่นครับ นี่ครับ นี่คือมัมมี่ครับ น้อยหน่าเกิดมัมมี่ครับ นี่ สีของเขาจะมีสีดำครับ แล้วก็แข็งด้วยนะครับ อันเกิดจากฝนตกนะครับ ฝนตกชุกๆ เสร็จแล้วเขาก็จะเป็นมัมมี่ครับ อันนี้เราเด็ดทิ้งได้เลยนะครับ ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ซึ่งนะครับเรามาดูดอกตรงนี้ครับ ถ้าเขาโตขึ้นมาครับถ้าเขาติดลูกนะครับ ดอกตรงนี้ครับ เขาติดลูก เขาก็จะเป็นมัมมี่นะครับ ถ้าฝนตกลงมานะครับ ตกชุกๆนะครับ ฝนตกชุกนะครับ ตรงนี้ก็มีดอกครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้น เราคงไม่ให้เขาติดลูกนะครับ ถึงจะออกดอกไปแล้ว เพราะว่า ผลสุดท้ายเขาจะเป็นมัมมี่ ถึงติดลูกไปแล้วก็จะเป็นมัมมี่เหมือนเดิมนะครับ ก็กินไม่ได้นะครับ ลูกนี้ นี่ครับ มีติดลูกอันนี้ก็กำลังจะเป็นครับ กำลังจะเป็นกำลังเป็นเลยนะครับแต่ยังไม่ดำทั้งลูกครับ นี่มีรอยดำขึ้นเรื่อยๆครับ ผลสุดท้ายถ้าฝนตกอีกครับตกบ่อยๆนะครับ เขาจะดำทั้งลูกนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาของน้อยหน่าก็คือถ้าฝนตกใส่จะเป็นมัมมี่เป็นราสีดำ นะครับทั้งลูกแข็ง นะครับลูกแข็ง แห้งนะครับในที่สุดนะครับแล้วก็ เราก็ต้องเด็ดทิ้งครับ ครับสำหรับวันนี้ครับ ก็พามาดูรามัมมี่นะครับ พามาดูมัมมี่ นะครับที่เกิดกับน้อยหน่าเกิดในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็ รอติดตาม ชมคลิปหน้าครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ